พร้อมพบกับ
พูดถึงเรื่องนี้ดีกว่า อัปเดตล่าสุดผู้หญิงคนนี้ น่ารักมาก เป็นน้องที่น่ารักใสมาก
ใครอะ
น้อยคนไทยจะรู้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยโด่งดังในอินเทอร์เน็ต ไปทั่วเอเชีย เป็นศิลปินฮะชื่อว่าน้องนิวปทิตาวู้ดดี้ยังไม่รู้จักเขาเลยพูดตรงๆนะวู้ดดี้ไม่รู้จัก
เขามาไหมอะ
ปรากฏเดี๋ยวก่อนสิ ปรากฏว่าทีมงานของผมบอกว่าดังมาก แล้วก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ต ปรากฏว่าน้องคนนี้เนี่ยนะครับมีคนดูคลิปใน YouTube ของเขาเนี่ย ล้านกว่าคนแล้วตอนนี้ในเอเชีย
เฮ้ย
ล้านกว่าคนที่ไต้หวันที่ญี่ปุ่นและมีที่ไหนอีกนะ ที่ไต้หวันที่ญี่ปุ่นแล้วก็ฮ่องกงเนี่ยเธอดังมาก ดังมากๆ น้องนิวปทิตาเนี่ย และเธอไม่เคยไปทัวร์คอนเสิร์ตนะ และชาวไต้หวันเนี่ยชาวญี่ปุ่นเนี่ยไม่เข้าใจเนื้อภาษาไทย
เอา
แต่อินกับหน้าของเธอมาก
อืม
และบอกว่าเป็นอะไรที่น่ารักมาก แต่พี่น้องชาวไทยน้อยคนจะรู้ว่าตอนนี้เธอฮอต
พี่น้องชาวไทยอะผมชอบตรงเนี้ยวันนี้
ขอบคุณมากพี่อย่าเพิ่งอวยผมเยอะขนาดนี้ผมจัดรายการไม่ถูก โอเค น้องนิวปทิตามารายการด้วยเช้าวันนี้ เปิดตัวเธอเลยดีกว่า จะได้เห็นว่าเธอน่ารักขนาดไหน
เอาสิครับ
ขอต้อนรับนิวปทิตา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น่ารักไหมฮะ
โอ้โห
น่ารักไหมฮะสบาย
หมอดู หมอดูทักแม่นมากเลยวูดดี้
ทักว่า
น่ารัก สบาย ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ ในรายการนี้เขาต้องกอดกันนิดหนึ่งเวลาเจอกัน
โอ้ยพี่หนูขอก่อนขอมากกว่านั้นได้ไหม
วูดดี้ครับ
เชิญครับเชิญ
หมอดูทักผมแม่นมากเลย
ว่า
จะเจอเนื้อคู่ตอนเช้า
เจอพี่วูดดี้ใช่ไหม
ผมเหรอครับหรือยังไงฮะ อย่างนี้ผมว่าผมจะจับนั่งตรงคือผมจะนั่งตรงกลางแล้วจับคุณแยกเพราะผมกลัวว่าพี่อุ๊ดจะคิดไม่ดีนะครับ นิวปทิตานะครับเมื่อปีที่แล้วเราไม่เคยได้ยินชื่อคุณเลยแต่วันนี้เนี่ยในเน็ตเนี่ยคุณกลายเป็นคนที่ดังมาก มีคนติดตามคลิปของน้องเนี่ยเป็นล้านคน ผมอยากจะให้ดูมิวสิกวิดีโอหน่อยดีกว่ามิวสิกวิดีโอเพลงที่ชื่อว่า
ถามสักคำค่ะ
ถามสักคำเพลงมาระหว่างที่เราจะอธิบายเกี่ยวกับความโด่งดังของน้องนิวในช่วงนี้นะครับ มีแฟนๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวไต้หวันนะชาวญี่ปุ่นนะครับแล้วก็รวมถึงชาวฮ่องกงและอีกหลายประเทศเนี่ยให้ความสนใจในตัวน้องนิวปทิตาเป็นอย่างไรนะเอ๊ะหรือเพราะการถ่ายทำหรือเปล่าหรือยังไง ปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไปหาข้อมูลมาโทรหาเพื่อนๆที่อยู่ญี่ปุ่นที่ไต้หวันนะครับเพื่อนๆบอกว่า she is so cute she is very cute she's so cute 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 cute
อ๋อ
คืออะไรฮะ
เขาบอก cute มันน่ารักไง cute ไง
คิ้ว
น่ารักกิ้วกิ้วอ่ะ
คิ้วแปลว่าน่ารัก
พี่อู้อย่าทำเป็นโง่นะอย่าทำเป็นโง่นะอ่ะ
จริง
cute cute เนี่ยนะ
ผมต้องมีญาติอยู่ญี่ปุ่น
cute ไม่ได้มันไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่น cute อ่ะ อ่ะคืออย่าง
วันนี้จูบ
นี้นะครับคืออย่างนี้นะฮะ มีภาพบางข่าวต่างประเทศโดยมีภาพจากข่าวต่างประเทศด้วยลงเกี่ยวกับน้องนิว
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวดูภาพนี้หน่อยดีกว่านะฮะซึ่งจะได้ยืนยันเลย
泰国男生，甚至红到台湾
นี่
อ่า
来，在
จะแปลให้ก็เกรงใจ
เขาพูดอะไรเขาพูดอะไร
就像台湾的
เขาพูด
สักอย่างแต่เหมือนเขาบอกว่า
中华妹，相似度70% 是泰国有自己的YouTube 频道、Facebook 粉丝团留言也是拖拉库，甚至还有台湾的粉丝，就是因为跟进东北亚，最近东南亚也刮起宅男女似乎感受到了
ประมาณว่าเพลงเรามันดังแล้วก็บังเอิญแบบไป ดูแล้วเหมือนมีคนว่าหน้าตาเราเหมือนสักคนหนึ่งที่เป็นดาราชาวไต้หวัน แต่นี่ว่าไม่เหมือนกันเขาดูเป็นผู้หญิงกว่าหนูเยอะ
โอ้โห
来自台湾的热情，
ทุกคนรายงานกันนิวหมดเลย
也表示对台湾的华人。
นะฮะ นะเอางี้ดีกว่า
เป็นข่าวที่นั่น
โอ้โหกลายเป็นข่าวใหญ่เลยนะฮะนิวปทิตาตอนนี้มีคนดูมิวสิกวิดีโอของเขาเนี่ยนะในคลิปที่ว่าเนี่ยใน
ใช่
YouTube เนี่ยเกือบ2 ล้านคนแล้วด้วยกัน
มันจะเพิ่มขึ้นอีก
ใช่
ไปเรื่อยๆพี่
เพราะว่าผมหนึ่งเลยผมจะต้องไปดูแล้วผมจะไปบอกญาติโกโหติกาดูให้หมด
สุดยอดอาจจะเป็น3 ล้านภายในวันนี้
ครับ
นะครับอาจจะเป็น3 ล้านภายในวันนี้นะฮะโอ้โห Amazing มากนะฮะจะได้มีโอกาสเดินทางไปทัวร์ที่ประเทศอื่นๆในเอเชียบ้างไหมหรือไปเยี่ยมเยียนแฟนคลับคุณบ้างไหมเอ่ย
ค่ะต อนนี้ก็มีการดิวคุยกันอยู่ค่ะว่าจะไปยังไงอะไรที่ไหนค่ะแต่ว่ามีติดต่อเข้ามาค่อนข้างพอสมควร
โอเคสรุปง่ายๆเลยคือความน่ารักเมื่อกี้จะบอกว่า
ค่ะ
คือเมื่อกี้บอกว่าถ้าเกิดยังไม่มี
อะไรฮะ
plan จะไปต่างประเทศก็ไปแถวนวมินทร์ก่อนก็ได้นะฮะ
แถวบ้านหนูเลย
ไปทัวร์ที่บ้านพี่เหรอ
บ้านผมอยู่นั่น
อย่างที่ย้ำไว้นะฮะก็คือเพื่อนๆเนี่ยชาวเกาหลีหรือญี่ปุ่นเท่าที่ชาวญี่ปุ่นหรือว่าทางไต้หวันเนี่ยชอบมากคือเกาหลีนี่เขาจะชอบแนว dance sexy dance อ้าวแช่องคังกงไอ
อืม
อ่า
โยฮาเซโอ
แต่ว่า
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่คิกุน่ารักคนไต้หวันเขาจะชอบอะไรเอ๊ะคิกุน่ารัก
อืม
อ่า
อะไรประมาณเนี่ยตอนแรกทีมงานก็โทษนะไม่ได้ว่าเอ๊ะเพราะว่า look หรือว่าดูแบบเหมือนกับเขาใช้คำว่าอะไรนะเหมือนนางเอกเซ็กซี่หรือเปล่าแล้วปรากฏไม่ใช่คือเขาชอบความใสๆของ
อืม ใส
คือมันไม่มีอะไรเอ็กแล้ว
คนไทย แบบนี้นั่นเองดูนี่คือสิ่งที่เราจะส่งออกไปนะครับพี่
ส่งออกไป
ไม่เอาเดี๋ยวติดวันหมดอายุด้วย
ขอ คอมมิชชั่นหน่อยแล้วกันคุณลาออกจากค่ายคุณและมาอยู่กับ Woody World
ว้
ผมจะดู
จริง
า
แล
มากเอาแล้วหักหลังกันเลยตรงนี้เลย
เจ้าของค่ายโกรธแน่ๆเลยงานนี้อ่ะพูดถึงเรื่องนี้หน่อยดีกว่านะครับจะบอกว่าพี่น้องชาวไทยเนี่ยเวลาคิดโฆษณาเนี่ยหรือว่า create โฆษณาขึ้นมานี่จะเจ๋งมากล่าสุดอาทิตย์ที่ผ่านมาผมดูโฆษณาคือทุกคืนก่อนนอนก็จะเปิดดูละคร ตอนนั้นอาเปา <laughs> อินมากติดมากอ่ะก็จะมีโฆษณาตัวหนึ่งดูไปหลายๆครั้งก็เริ่มที่จะอินและเริ่มที่จะตั้งคำถามนะครับว่า เดี๋ยวให้ดูโฆษณาอันนี้มั้ยเพราะผมตัดคลิปมาให้ด้วยอยากให้ทุกคนได้ดูนี่คือโฆษณาแบนเนอร์นะครับ
เพื่ออะไร
คือเขาก็ตั้งคำถามมาเยอะมากก็ทำให้วู้ดดี้ตั้งคำถามเหมือนกันว่าทุกวันนี้ออกมาทำงานตอนเช้าเนี่ยเห็นคนออกมาทำงานกันเยอะแยะเนี่ยนะฮะก็ตั้งคำถามเล่นๆว่าชีวิตเราของเราเนี่ยทำไปเพื่ออะไรเนาะนะฮะผมถามทีมงานช่างแต่งหน้าผมเนี่ยทำเพื่ออะไรเขาบอกว่าเพื่อครอบครัวเพื่อคนที่เขารักนะครับ ผมถามคุณแม่ผมว่าเขาบอกว่าได้ทำเพื่อลูกหรือทีมงานก็อาจจะว่าทำเพื่อความสำเร็จบางคนว่าทำเพื่อเงินนะทำเพื่อเงินนะครับแต่อย่างวู้ดดี้เนี่ยอยากให้บอกเลยว่าเวลาท้อหรือว่าเวลาเหนื่อยผมถามตัวเองว่าผมทำเพื่ออะไร ผมว่าผมทำเพื่อความสุขของตัวเราเอง และผมมีความรู้สึกว่าคนที่นั่งอยู่ที่บ้านเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเมื่อเขาได้รับข้อมูลข่าวสารที่มันทำให้เขามีความสุข มันก็สุขไปด้วย
ครับ
นะฮะก็เลยคิดว่าไม่ได้ละทุกวันนี้ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเราต้องตั้งสติก่อนว่าเราจะทำอะไร ทุกตื่นมาทำอะไร วันนี้ทำอะไร
ตื่นมาปุ๊บลุกก่อนเลย
เป้าหมายวันนี้คือทำอะไร
เป้าหมายคือผมจะต้องมารายการนี้
เพื่อ
เพื่อให้พี่น้องชาวไทยเรามีความสุข
โอเค
หล่ออะ
คุณตื่นมาเพื่ออะไร
ตื่นมาเพื่อที่จะมาคุยกับพี่วู้ดดี้แล้วก็อยากจะมาเจอพี่วู้ดดี้มาก
ความรู้สึกที่อยากจะได้รับจากวันนี้คือ
ๆวันนี้คืออยากให้พี่วู้ดดี้ถ่ายรูปกับแม่ค่ะ
โอเค คนเราจะต้องมีเป้าหมายนะครับ ดังนั้นเนี่ยอย่างวู้ดดี้เนี่ยก็คือตื่นมาเนี่ยจะบอกว่าก็ต้องมีการออกกำลังกายหลังๆออกกำลังกาย6โมงเช้ากินอาหารให้ครบ5หมู่แล้วก็กินอาหารเสริมด้วยนะครับอ่ะทุกอย่างก็เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับทุกวันคุณจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับทุกวันนะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าพักกันแป๊บหนึ่งดีกว่าแต่ก่อนที่จะพักเนี่ยต้องขอขอบคุณมากน้องนิวที่มานะฮะเตรียมตัวเดี๋ยวจะถ่ายรูปกับคุณแม่
ขอบคุณมากค่ะ
และเราและอย่าลืมดังและห้ามลืมกันห้ามลืมพี่ทั้งคู่เลยนะ
ได้
ครับผม
คุณไปประเทศไหนพาเราสองคนไปด้วยได้ไหม
ลืมไม่ลง
นะ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวโหลดไปเลย
อ่ะ ช่วงหน้าเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะฮะเรามาดูกันดีกว่าปัญหาของกลิ่นปาก
มาถึงนี่เลย
กลิ่นเหม็นไหมมาถึงนั่นแล้วเหรอ
สุดยอดเลย
วิธีกำจัดนะครับกลิ่นปากแบบ work ที่สุดมันคืออะไรที่สำคัญ เราจะแจก gift voucher ด้วยนะให้คุณไปดูแลรักษาช่องปากของคุณเนี่ย4รางวัลมูลค่า 12,000 บาทห้ามเปลี่ยนช่องเด็ดขาดขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่
โอเค